เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายสตอกโฮล์ม ประเทศสวีเดน ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระในเวลา 4:30 น.ตามเวลาของประเทศสวีเดน พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยได้รับสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล 5 และพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าเดือนเกิด เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์วัด โดยมีกัลยาณมิตรสุภกัน ยวนจิตปิยะ และกัลยาณมิตรจำรัดวอนเนอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกัสมาอิริกสัน และกัลยาณมิตรดอกอ้อมีนิสัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย กัลยาณมิตรวรวรรณปานไม้ เป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ส่วนกัลยาณมิตรแดงโลกนิยม นำกล่าวคำแผ่เมตตา พร้อมกันนี้คณะประธานและคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้ให้พรเป็นภาษาบาลี พร้อมทั้งนำกรวดน้ำแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ จากนั้นลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายสตอกโฮล์มทุกท่าน ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อเป็นการสั่งสมเสบียงบุญในภพชาติเบื้องหน้า และเป็นการตัดความตระหนี่ออกจากใจค่ะ และในโอกาสนี้พระมหาบุญมาคุตตะปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสตอกโฮล์มก็ได้เมตตาเล่าถึงอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระว่าเป็นบุญใหญ่ที่จะนับจะประมาณมิได้ เพราะเป็นการนำภัตตาหารไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอายตนะนิพพาน โดยอาศัยวิชาธรรมกาย ค้นคิดโดยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงในการควบคุมดูแลของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร บุญนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก และผลบุญนี้ก็จะทำให้ย่นย่อหนทางมรรคผลนิพพาน ที่สำคัญจะทำให้เราติดตามและตามติดมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ฉะนั้นทุกท่านจึงไม่ควรพลาดโอกาสทองนี้ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังบอกวิธีเป็นพระบรมโพธิสัตว์ให้แก่ทุกคน โดยให้ทุกท่านสวมหัวใจพระบรมโพธิสัตว์ ไปชักชวนบุคคลที่รู้จัก ให้มารู้จักหนทางมรรคผลนิพพาน โดยไปแนะนำให้เขาเหล่านั้นรู้จักการปฏิบัติธรรม เพื่อเข้าถึงความสุขที่แท้จริง เพราะหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้เมตตาบอกว่า หากเราต้องการรักษาความสุขไว้ได้นานๆ ให้เราเข้าถึงความสุข และไปแนะนำคนอื่นให้เข้าถึงความสุขเหมือนเรา เพียงเท่านี้เราก็จะมีความสุขนิรันดร์